สวัสดีเพื่อนๆชาว Mustplay ทุกคนครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ ห้า เกมมือถือต้องเล่นประจำสัปดาห์ สัปดาห์นี้เกมที่ผมนำมาเสนอนั้นจะมีจุดขายและจุดเด่นที่แตกต่างกันชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธีม เนื้อเรื่องหรือ gameplay ก็ตาม จะมีเกมอะไรบ้าง และมีจุดเด่นแตกต่างกันแค่ไหนนั้น เราไปดูพร้อมกันเลยครับ ประเดิมกันด้วยเกมแนวจีนกำลังภายในกันก่อนเลยกับตำนานมังกรหยก M เป็นเกมแนว Turn Based อาร์ พี จี กราฟิกสองมิติลายพู่กันสุดสวยงาม ที่ได้นำนวนิยายชื่อดังของกิมยงอย่างมังกรหยกทั้งสามภาคมารวมไว้ในเกมเกมเดียว เป็นเกมที่แฟนๆของซีรีส์กำลังภายในชุดนี้ไม่ควรพลาดครับ ไฮไลท์ของเกมนี้คือเนื้อเรื่องครับ เพราะทุกเรื่องราวจากนวนิยายทั้งสามภาคคือก๊วยเจ๋งยอดวีรบุรุษ เอี้ยก้วยเจ้าอินทรีและดาบมังกรหยกนั้นจะถูกยกเอามาใส่เอาไว้ในเกมทั้งหมดเลย แถมยังมีการแปลภาษาไทยที่อ่านง่ายและสนุกด้วย จะรู้จักหรือไม่รู้จักมังกรหยกมาก่อน ก็สามารถ enjoy กับเนื้อเรื่องของเกมนี้ได้อย่างสนุกสนานเลยล่ะครับ นอกจากเนื้อเรื่องแล้วเหล่าจอมยุทธจากซีรีส์มังกรหยกทั้งสามภาคก็ยกขบวนมาเข้าร่วมทีม และจะมอบความแข็งแกร่งให้กับทีมของเราอย่างจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นเอี้ยก้วย เซลเหลงนึ่ง ก๊วยเจ๋ง อึ้งยง อั้งชิกง เป็นต้นนะครับ นี่แค่น้ำจิ้มนะ ในเกมยังมีจอมยุทธเด็ดๆอีกเพียบเลยล่ะ gameplay ของเกมนี้นั้นเรียบง่าย แค่จัดทีมแล้วลงไปตะลุย dungeon เพื่อกำจัดเหล่าศัตรูตรงหน้าให้หมด พร้อมกันนั้นเราก็จะต้องตามหาจอมยุทธสุดแกร่งมาเข้าร่วมทีม แล้วอัปเกรดพวกเขาให้แข็งแกร่ง เพื่อเตรียมตัวไปประลองกับผู้เล่นคนอื่นๆภายในเกม ซึ่งผมบอกเลยว่าการอัปเกรดในเกมนี้มีเยอะมาก และทุกการอัปเกรดนั้นส่งผลต่อทีมเราหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้ทีมของเราเก่งๆ ก็ต้องอัปเกรดตัวละครแล้วก็อัปเกรดระบบอื่นๆบ่อยๆนะครับ นอกจากนี้ในเกมยังมีระบบที่น่าสนใจอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบที่ดินที่เราจะต้องสร้างสิ่งก่อสร้างและอัปเกรดพวกมันเพื่อรับทรัพยากรเพิ่มเติม ระบบอัปเกรดตัวเอกที่จะทำให้ทีมจอมยุทธของเราโดยภาพรวมแกร่งขึ้น ระบบท้าดวลสำหรับเข้าไปปะทะกับทีมของผู้เล่นคนอื่น และระบบอื่นๆอีกเพียบที่เราให้เพื่อนๆเข้าไปเล่นกันอยู่นะครับ โดยรวมเกมนี้เป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นง่ายและเนื้อเรื่องสนุกมาก โดยเฉพาะภาพกราฟิกภายในเกมที่มาในสไตล์ภาพวาดพู่กันแบบคลาสสิกนี่คือถูกใจผมมากๆเลย แถมยังมีกิจกรรมต้อนรับผู้เล่นช่วง Open Beta แบบจัดเต็มถึง สิบ กิจกรรม ถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่ต้องเล่นเลยล่ะครับ เพื่อนๆที่สนใจเกมนี้สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ ผ่านลิงก์ใน description ใต้คลิปเลยนะครับ มาต่อกันด้วยเกมกราฟิกคุณภาพสูงกันบ้างกับ Awaken Chaos Era เป็นเกมแนว Turn-Based อาร์ พี จี ที่เราจะได้จัดทีมเหล่านักรบหลากเผ่าพันธุ์กว่าร้อยชีวิต ตะลุยไปใน dungeon พร้อมทั้งดื่มด่ำไปกับเนื้อเรื่องสุดเข้มข้น และฉากต่อสู้สุดอลังการที่ทำออกมาได้ดีมากๆ ถือเป็นเกมแนววางแผนที่งานดีในทุกด้านเลยล่ะครับ ไฮไลท์ของเกมนี้เลยคือกราฟิกนี่แหละเพราะกราฟิกเป็นสามมิติเต็มรูปแบบที่สวยงามมากๆ ตัวละครแต่ละตัวออกแบบมาได้ดี และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสุดหลากหลาย ในส่วนของการโจมตีของแต่ละตัวนั้นก็มีความพริ้วไหว มี skill effect ที่สวยงาม และมี cutscene สุดอลังการให้เราดูทุกตัวละคร จะบอกว่าเกมนี้เป็นเกมแนววางแผนที่ภาพสวยที่สุดเกมแรกของปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ในส่วนของการต่อสู้นั้นจะเป็นแบบ Turn Based ทั่วไปเลย คือจัดทีมตัวละครให้พร้อมแล้วตะลุยไปใน dungeon โดยตัวละครแต่ละตัวจะสลับกันโจมตีและใช้ skill ใครเร็วกว่าก็จะได้ turn ก่อน ซึ่งเราจะต้องกำจัดศัตรูให้หมดถึงจะได้รับชัยชนะมา ซึ่งจุดเด่นของเกมนี้คือระบบคาถาที่จะช่วยทำให้ทีมของเราสามารถเอาชนะศัตรู หรือพลิกสถานการณ์จากร้ายกลับมาเป็นดีได้ง่ายขึ้น ซึ่งคาถานั้นมีหลายแบบ ถ้าเซตให้ถูกทีมและถูกด่าน บอกเลยว่าเล่นชิลจัดเลยล่ะครับ นอกจากเนื้อเรื่องหลักแล้ว ในเกมยังมี dungeon ต่างๆให้เราเล่นเยอะมากๆ ยกตัวอย่างเช่น การทดสอบอันไร้สิ้นสุด ที่เราจะต้องฝ่าฟัน monster และอีเวนต์ต่างๆ มากมายในสไตล์ roguelite เพื่อเอาชนะด่านทั้งหมด และรับรางวัลสุดล้ำค่ามา และผู้ครอบงำลี้ลับ ที่เราจะต้องเข้าปะทะกับ monster และบอสสุดโหด เพื่อลุ้นรับอุปกรณ์เซตที่ต้องการเป็นต้นนะครับ นี่เป็นแค่น้ำจิ้มของ dungeon นะ ในเกมยังมี dungeon ให้เราเล่นอีกเพียบเลยล่ะ นอกจากนี้ยังมีโหมด Arena สำหรับจัดทีมต่อสู้กับผู้เล่นจากทั้งเซิร์ฟเวอร์ เพื่อไต่อันดับรับของรางวัลในแต่ละซีซั่น และกิจกรรมแจกของแบบจุกๆอีกเพียบ ใครกำลังตามหาเกมแนววางแผนกราฟิกคุณภาพสูงเล่นอยู่ ต้องเกมนี้เลยครับ คุณภาพของจริง เพื่อนๆที่สนใจเกมนี้สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ผ่านลิงก์ใน description ใต้คลิปเลยนะครับ เรามารับบทเป็นนักรบจากดาว เอ็ม เจ็ดสิบแปด กันบ้างดีกว่ากับเกม Ultraman Fighting Hero เป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี มุมภาพแบบ Side Scrolling ที่เราจะต้องควบคุมเหล่าอุลตร้าแมนสุดแกร่ง กำจัดเหล่าสัตว์ประหลาดที่คิดจะทำลายโลกและจักรวาล เป็นเกมอุลตร้าแมนลิขสิทธิ์แท้ที่แฟนๆห้ามพลาดครับ ไฮไลท์ของเกมนี้คือเหล่าอุลตร้าแมนที่ยกขบวนกันมามอบความสนุกให้กับเพื่อนๆแบบจัดเต็ม ซึ่งอุลตร้าแมนแต่ละคนนอกจากจะมาพร้อมกับท่าโจมตีอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้ว ยังมาพร้อมกับ skill และท่าไม้ตายที่ถอดแบบมาจากในซีรีส์อีกด้วย ใครดูอุลตร้าแมนหรือเป็นแฟนพันธุ์แท้อุลตร้าแมนก็จะเล่นเกมนี้ได้อินมากยิ่งขึ้นไปอีกครับ การบังคับไม่ยากแค่เคลื่อนที่ซ้ายขวาแล้วโจมตีศัตรูตรงหน้าให้หมดเท่านั้นเอง ถ้าเจอศัตรูที่บินได้ก็แค่กระโดดไปโจมตีเพื่อดึงมันลงมากระทืบต่อ โดยการที่การบังคับมันไม่ยาก เราจึงสามารถผสมผสานการโจมตีและการใช้ skill ต่างๆ เข้ากำจัดศัตรูได้อย่างลื่นไหลและอิสระมากเลยล่ะครับ นอกจากการบังคับที่เชี่ยวชาญแล้ว การอัปเกรดอุลตร้าแมนก็สำคัญ เพราะมันจะทำให้พวกเขาแข็งแกร่งมากพอ จะเจอกับสัตว์ประหลาดที่จะแข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆในอนาคต นอกจากนี้ในเกมยังมีโหมดการเล่นต่างๆ และสัตว์ประหลาดสุดโหดอีกมากมาย ที่รอให้เราเข้าไปท้าทาย อย่ารอช้าครับ เรานักรบแห่งแสงไปก่อกู้จักรวาลด้วยกันเถอะ เพื่อนๆที่สนใจเกมนี้สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ ผ่านลิงก์ใน description ใต้คลิปเลยนะครับ เรามาต่อกันด้วยเกมดนตรีเล่นชิลดีต่อใจกันบ้างดีกว่ากับ DEEMO ทู ที่เราจะต้องรับบทบาทเป็นเด็กน้อยนามว่า Echo ออกผจญภัยไปในสถานีรถไฟต่างๆ เพื่อเล่นเปียโนหยุดฝนที่ตกลงมาให้ได้ เป็นเกมที่ได้ทำการผสมผสาน gameplay ในแบบของ rhythm และ adventure เข้าด้วยกัน จนเกิดเป็นเกมสุดแจ่มที่เล่นแล้วดีต่อใจมากๆเลยล่ะครับ ไฮไลท์ของเกมนี้เลยคือเนื้อเรื่องครับ เนื้อเรื่องของเกมนี้เราจะต้องรับบทเป็น Echo ที่จะต้องหาทางหยุดฝนที่ตกอย่างไม่มีวันหยุดให้ได้ ซึ่งเจ้าฝนนี่มันไม่ธรรมดา เพราะผู้ใดก็ตามที่โดนฝนนี้จะกลายเป็นกลีบดอกไม้สีขาวและสลายหายไป มีเพียงเสียงดนตรีจากเปียโนของสถานีรถไฟต่างๆเท่านั้น ที่จะช่วยหยุดฝนและคืนแสงสว่างกลับคืนมาได้ ไฮไลท์อีกจุดคือระบบการเล่นที่มีทั้ง gameplay แบบ rhythm ที่สายเพลงจะต้องชอบ เพราะมีเพลงจำนวนมากมายกว่าร้อยเพลงให้เราได้เล่นกัน และระบบการเล่นแบบ adventure ที่เราสามารถบังคับ Echo ผจญภัยไปในสถานีรถไฟต่างๆ เพื่อพูดคุยกับเหล่า เอ็น พี ซี แก้ไขปัญหาและ puzzle พร้อมทั้งเผยเรื่องราวสุดลึกลับในโลกของ DEEMO ทู ไปด้วยกัน ถือเป็นเกมภาคต่อของ DEEMO ที่ทำออกมาได้ดีและเล่นสนุกมากเลยล่ะครับ จะเกมเมอร์สายไหน ผมก็อยากให้ลองครับ ของดีจริงๆเพื่อนๆที่สนใจเกมนี้สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ผ่านลิงก์ใน description ใต้คลิปเลยนะครับ เรามาปิดท้ายกันด้วยเกมหุ่นเหล็กกันดีกว่ากับเกม Robot Tactics X เป็นเกมแนว Tactical อาร์ พี จี ที่เราจะต้องจัดทีมและอัปเกรดหุ่นเหล็กให้พร้อม จากนั้นจึงลงไปต่อสู้ในสมรภูมิที่ต้องอาศัยชั้นเชิงและแผนการที่เฉียบคม ถึงจะได้รับชัยชนะมา ใครชอบเล่นเกมแนว Final Fantasy Tactics หรือ Super Robot War ต้องลองเกมนี้ครับ gameplay หลักคือเราจะต้องจัดวางตำแหน่งหุ่นยนต์ในสนามรบให้พร้อม จากนั้นจึงเคลื่อนพวกเขาไปบนช่องสี่เหลี่ยม เพื่อโจมตีศัตรูบนสนามให้สิ้นซากด้วยอาวุธในมือ เหมือนจะง่าย แต่อาวุธและการโจมตีของหุ่นแต่ละตัวไม่เหมือนกัน สิ่งสำคัญคือตำแหน่งของหุ่นยนต์นั้นต้องเหมาะสมครับ ไปอยู่สุ่มสี่สุ่มห้านี่คือเละแน่นอน ในส่วนของกราฟิกนั้นจะมาในสไตล์สามมิติที่หุ่นแต่ละตัวออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว นอกจากนี้เรายังสามารถผสมผสานชิ้นส่วนเพื่อสร้างหุ่นขึ้นมาได้เองอีกด้วย แถมเนื้อเรื่องของเกมนี้ก็ถือว่าเข้มพอตัว ใครกำลังตามหาเกมแนววางแผนหุ่นเหล็กเล่นอยู่ เกมนี้ผมขอแนะนำให้ลองเลยครับ เพื่อนๆที่สนใจเกมนี้สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ผ่านลิงก์ใน description ใต้คลิปเลยนะครับ และนี่ก็คือ ห้า เกมมือถือต้องเล่นประจำสัปดาห์นี้นะครับ แต่ละเกมของสัปดาห์นี้ผมมองว่ามีจุดขายและจุดเด่นที่แตกต่างกันชัดเจนมาก โดยเฉพาะในเรื่องของกราฟิกและธีมเนี่ยคือต่างกันแบบสุดขั้วเลย เพื่อนๆชอบเกมไหนก็ไปลองดาวน์โหลดมาเล่นกันนะครับ ถึงจุดขายจะต่างกัน แต่ทุกเกมเล่นสนุกแน่นอน สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กด sub ช่อง Mustplay เพื่อติดตามคลิปจากเกมใหม่ๆ ที่จะลงในช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์เพจ Facebook ของ Mustplay ด้วย ติดตามข่าวสารเกมมือถือน่าเล่นใหม่ๆ ได้จากที่นี่เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ